สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คิมหันมาส่งมอบรถครับ มาส่งมอบรถ 5076E 76 แรงม้าครับ ตัวนี้เป็น 4 สูบ 4,500 ซีซีนะครับ นี่ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่ก็กำลังรอรถครับ รถกำลังเดินทางตามมาครับ มาดูเมนูเช้านี้กันนะครับ นี่มาดูเมนูเช้านี้กัน เบื้องนี่นะครับ เพีย นะครับ โอ้ยเพียเอาไปอูอยู่นะครับ อันนี้นะครับ อาหารสิงโตนะครับ อาหารสิงโตนะครับ ลูกค้าขอพิเศษพิเศษครับนะครับ เนื้อซีโร่ครับผมข้าวคั่วพริกผงพร้อมนะครับ พักลูกค้าหาไว้เองนะครับ นี่นะครับ วันนี้จัดเต็มครับ
เออเตรียมมาอยู่
เดี๋ยวข้าวคั่วห้องสีใส่ที่หลังเพราะว่า เพียมันยังห่อนอยู่นะครับ เพียห้องอูเอานะครับ นี่นะครับดี
รถไถฉันมาบ่ ฮะนี่มา
ต้องสบุ้งอยู่นะ
ฟังว่าไปแยกกันไปเฮ็ดได้เงินล้านแสนเงินล้านมันสิบ่เห็นกันอีก แล้วสิไล่กันอีกนี่หลายอยู่นี่ก่อน ฟังกระจับจับกันนี้ซอยพ่อถาม เห็นไหมครับว่ามาเสียเงินล้านก่อน
แจ๋วใช้ได้ดีนะครับ จีนซัดงามๆครับพี่น้องนะครับ อาหารสิงโต
นี่
แน่นๆ
เนื้อราคาซ้ำกันบ่กับอยู่ทั้งแจ
อย่างว่าเด้อครับ ผมมีแต่จ่ายอย่างเดียวผมบ่รู้ว่าจะบาทครับผม สั่งอย่างเดียวเว้ย สามตัวไหนสาม
320
สามสามยี่สามยี่นี่นะซ้ำๆกัน ออกหลายๆเลยครับ ไปจากอ้อมก่อนที่นี่ช่วงพอออกหลายๆนี่อ้อม นี่เนื้ออ้อม นี่จุบัดที่นี่ ลวกเมียนย่าเมียเปียน
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ยายจะลันขี่รถหนีติเลยนะเพิ่นเข้าไปเลยบ่
ไป
บ่เราเอาไปจอดไว้บ้านเด้อีเขาที่ว่านั่นน่ะ มันเราเขาผู้หลวงติเด้เดี๋ยวนี้ยายจะลันโทรไป โอ้เด้
รถเหยียบ
ว่าซั่นเนี่ยเออเดี๋ยวโทรถามแม่เขาเอง เออ เออ
กว้างเมตรยาวเมตร ครับ หวานครับ หวานครับ หวาน มาแล้วครับ 5076E 76แรงม้านะครับ ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ไปไหน โอ้โห ข้างหน้าเลยครับโรงพยาบาลหลังเนี่ยไปข้างหน้าเลย ไปเลยปลามั่นคุณมาแม่น โอ้โห หล่อจังเลย มาแล้วครับพี่ใหญ่นะครับ 5076E ใหญ่ครับ ตกแต่งสวยงามเลยนะครับ ส่งเลยแบน มาแล้วครับ 5076E 76แรงม้า ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ4สูบ 4,500 ซีซี โครงสร้างใหญ่ครับ บอดี้เดียวกันกับ90แรงครับ ไปเข่าคางปลามั่นคุณ
ไปไหนไปที่ไปคุณแม่ปั้นอ่ะ
บุญไปเลยบักเตอร์ไปเฮ็ดอ่ะ
มีน้องมิชลินมาด้วย2ตัวนะครับ มาเป็นเพื่อนเวลาไถไร่ครับ มีน้องมิชลินมาด้วยนะครับมีเครื่องเสียงมาด้วยครับเดี๋ยวพัดลมติดให้อีกทีหลังนะครับ
เอาดอกไม้
เดี๋ยวพัดลมด้านหน้าก็จะติดให้นะครับ นี่
พาน้องที่
เสาหลังคานะครับใส่มาให้ด้วยนะครับ ก็ดีครับเวลากันไม้กันอะไรนะครับกันได้ครับ
ตายที่มาเนี่ย
แล้วก็ทำให้หลังคาไม่ดิ้นด้วยนะครับใส่เสาตัวนี้มันจะทำให้หลังคาแข็งแรงขึ้นนะครับไม่ดิ้นนะครับ มักบ่ครับ
คนบอกมันเห็นสั่ง้อ่ะบอกมันสั่งอยู่เทิงพุ่น
โอ ยสะอ่อนทอเนาะ
แม่นครับ
ผมสั่งเป็น3 นิ้วมาให้เลยนะครับ
คนบอกมันสั่งมันอยู่เทิงพุ่นมันบักมันไปน้ำห้อง
ครับ
มา
<laughs> งามเลย ครับ เวทล้อนี่เป็นสีดำครับ เวทล้อนี่เป็นสีดำดำดุเลยนะครับกระบอกช่วยยกจะมาใส่ที่หลังครับ นี่ก็สั่งกระบอกช่วยยกมาไว้นะครับเดี๋ยวมาใส่ที่หลังนะครับ รอใส่รอบ service 100 ชั่วโมงทีเดียวเลยนะครับ
อันนี้ก็ต้องไปแปลงไว้ก็ได้วะ
ไม่ต้องแปลงครับผม
รับน้ำหนักได้ประมาณจักตันนี่
ไม่ผมเห็นเขาลาก
เขาบ่ได้ไปแต่งเขาบ่ได้ไปแต่งนี่บ่ครับ
30เข้าก็ลากได้ครับ30เข้าก็ลากได้
ผมเห็นยันมันมีปัญหาครับผม
โอ้ยบ่ครับอันนี้แข็งที่สุดแล้วครับผมแข็งที่สุดแล้วนะครับ เอาบ้านครับ แหม มาเด้อก่อนเด้อนะครับ มาโศกมาหมานนะครับ มาคำมาคุ้นผ้าเห็ดผ้าสั่งผ้าหางผ้ามีให้อยู่ดีมีแห้งนะครับ ไปทางใดให้มีโศกมีไส้มีโศกมีลาบกลับมาครับ ให้เจริญรุ่งเรืองไปหนานะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องส่งรถแล้วครับเรียบร้อยแล้วกินเข่าวครับบัดที่นี่กินเข่าวครับบัดที่นี่ก็
ท่านได้ถ่ายรูปเบิ่ง
สิไปล่องบ่ครับ บ่ท่านได้ล่องบ่มื้อนี้ไปล่องอยู่ไปอยู่ในจังหน่อยเนาะนะครับ แต่คิมหันนี่ส่งสิบ่ไหวแล้วครับได้พิงเสาแล้วอยู่นี่
ไอ้แล้วขับเก่งอยู่ดอก
ได้พิงเสาแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาลูกค้าไปล่องจังหน่อยครับ กะฝากไว้เด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถใหม่รถเก่านะครับเบอร์โทรคิมหันจะอยู่ข้างล่างคลิปนะครับ0925357371นะครับโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ
ครับดันอ่ะ
เดี๋ยวมินี่ลาไปก่อนครับพี่น้องนะครับกินข้าวกินน้ำซะก่อนนะครับโอ้ยพุ่นนะ ก้อยครับก้อยก้อย
เจ้าของ
เฮีย
คือกากอยู่ที่บัด
พี่เจ้าของรถตัวจริงครับคุณแม่FC ผมครับ FC รุ่นใหญ่ครับผม
เยี่ยมไปเด้อ
นะเยี่ยมครับผม
ไปหาผู้จัดการคิมหันเด้อ
สุดยอด ไปหาผู้จัดการคิมหันมา โอเคครับพี่น้อง ลากันไปเท่านี้แล้วครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
โอ้ยจะอยู่คอ